สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องในช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นแนวทางรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดนะครับแล้วก็ดาวโจนส์ VIP นะครับแล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนของ <coughs> วันที่ สิบแปด นะครับเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็เพื่อนๆพี่ๆนะครับสมาชิกนะครับเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับพี่ๆที่กำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับเนาะอยากได้บ้านเสี่ยงโชคใหม่เนาะก็ลองเปลี่ยนบ้านดูนะครับพี่ๆอยู่บ้านเก่าเนาะดวงอาจจะไม่เฮงไม่ปังนะครับก็ลองเปลี่ยนบ้านใหม่ดูอาจจะดวงเฮงถูกสามตัวนะครับสองตัวบนล่างก็ได้นะครับพี่เนาะก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับก็จะเจอนะครับบ้าน นะครับ โชคอนันต์นะครับเก้าเก้าเก้านะครับพี่เนาะก็เข้าไปทักทายสอบถามแอดมินดูก่อนได้นะครับชื่นชอบหรือไม่ชอบนะครับขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพี่ๆสมาชิกนะครับผมก็จะเป็นบ้านเสี่ยงโชคด้วยแล้วก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มแนวทางนะครับก็บอกแอดมินได้นะครับผมเนาะก็สำหรับ นะครับแนวทางเมื่อวานนี้ผมก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเพราะว่า ดาวของเราเนาะร่วงทั้งรอบปกติแล้วก็ VIP เลยนะครับเมื่อคืนนี้ยินดีด้วยนะครับผม ลาวกาชาดนะครับผมให้หกกับศูนย์ไปผลที่ออกเจ็ด ห้าห้ากับสี่หกนะครับใครวิ่งรูดที่หก เข้าไปที่สี่หกนะครับเน้นหกสามเนาะออกสี่หกนะครับแต้มเดียวเองนะครับพี่ ส่วนดาวโจนส์ VIP พระเอกของเรานะครับผมให้สองกับแปดไปนะครับพี่ ผลที่ออกเจ็ดแปดศูนย์สองห้านะครับแปดศูนย์เข้าตรงๆนะครับใครวิ่งรูดที่แปดมาแล้วนะครับ ส่วนเลขล่างนะครับสองห้าก็เน้นสองห้าตรงๆเหมือนกันนะครับพี่ๆถือว่าปังมากๆเลยนะครับ ส่วนดาวโจนส์ปกติผมให้หกกับหนึ่ง ผมให้หกกับหนึ่งไปรูดหกนะครับเสียดายที่รูดตัวผิดเนาะผลที่ออกนะครับ เจ็ดหนึ่งแปดกับเจ็ดหนึ่งนะครับของเราเข้าไปที่หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งในตัวนี้นะครับพี่ๆเสียดายที่ผมเลือกหกนะครับถ้าถ้าเกิดใครรูดหนึ่งเนี่ย เด้งบนเด้งล่างเลยนะครับพี่ๆนี่เลย นะครับก็ประมาณนี้นะครับสลับแนวทางเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าเฮงๆกันทุกท่านเลยนะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับ ก็อาจจะมีเสียงไอมาเป็นระยะนิดหนึ่งนะครับพี่เนาะก็นะครับอาการก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเนาะก็ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดมีเสียงเนาะ วันนี้นะครับผมให้ไปที่นะครับผมศูนย์ แล้วก็สี่นะครับสายรูดให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่เจ็ด เม็ดเดียวให้ไปที่สี่ศูนย์หก นะครับผม นี่เลยนะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับ ได้ห้าแล้วก็เก้าสายรูดให้ไปที่เลขห้า ห้าศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าแปดเม็ดเดียวเก้าห้าศูนย์นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ส่วนดาวโจนส์ปกตินะครับ ค่ำคืนนี้นะครับ เปิดที่ลบนะครับพี่ๆเปิดที่ลบนะครับเนาะถ้าใครชอบชอบศูนย์นี่ก็ติดไว้นะครับเพราะว่าผมสังเกตดูถ้าเกิดลบเมื่อไหร่เนี่ยเขาชอบมาศูนย์นะครับ ก็ห้าหนึ่งหกนะครับลบศูนย์สองนะครับอันนี้ดาวโจนส์เปิดนะครับเนาะนี่เลยนะครับผม ส่วนแนวทางที่ผมได้นะครับแนวทางที่ผมได้ดาวโจนส์ปกติ ผมได้เลขพี่น้องนะครับก็คือเจ็ดแล้วก็แปดนะครับผมให้รูดไปที่เลขแปดนะครับผมเนาะแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดห้าสามตัวเจ็ดแปดห้านะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางรอบดึกเนาะก็รับชมแนวทางแล้วชื่นชอบตัวเลขค่อยตามนะครับพี่ๆค่ำคืนนี้ค่ำคืนนี้ผมขอให้พี่ๆสมาชิกนะครับดวงเฮงดวงปังทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับใครที่สนใจนะครับเนาะสลับบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่าไม่แน่ใจก็เข้ามาทักทายสอบถามผมได้นะครับพี่เนาะสลับแนวไลน์ ไอ ดี ไลน์ผมก็ ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ นะครับพี่เนาะก็ขอให้พี่ๆนะครับตื่นเช้ามารับทรัพย์กันทุกๆคนนะครับผมกราบสวัสดีครับ